ก็คือ นะคะบิงโกคำยืมภาษาบาลีสันสกฤต สำหรับคนที่ ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะคะถ้ากลัวว่ามันจะหายไปเนี่ยให้นักเรียนใช้กระดาษขึ้นมาเขียนด้วยก็ได้นะคะครูจะมีคำทั้งหมด สี่สิบคำนะคะสี่สิบคำแล้วก็เอามาสุ่มเป็นบิงโกเนี่ยบิงโกที่ครูจะส่งไปให้นักเรียนเนี่ยจะมีอยู่สามสิบลิงก์ให้นักเรียนเลือกคนละหนึ่งลิงก์เวลานักเรียนเลือกเนี่ยนักเรียนอย่าจิ้มตรงรูปภาพนะคะให้นักเรียนจิ้มตรงลิงก์ที่มันเป็นตัวเลขอ่ะเห็นหรือยังที่ครูส่งไป นะคะเลือกมามันมีสามสิบลิงก์ก็คือสามสิบอันที่มันแตกต่างกันอันนี้ของใครของมันนะคะคุณไม่ต้องช่วยเพื่อนนะคะไม่ต้องช่วยชาติแล้วนะคะทีนี้เห็นไหมที่ครูส่งไป เห็นไหมคะที่ครูส่งไปเนี่ยมีสามสิบลิงก์อ่าสมมติว่านักเรียนกดมานะคะสมมติว่านักเรียนกดมาหนึ่งลิงก์เนาะ มันก็จะเห็นเป็นกระดานบิงโก อ่าสมมติว่าของครูครูเลือกหมายเลขสิบสามมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ อ่าทุกคนคุณต้องมาตอบดิฉันก่อนนะคะคุณต้องมาตอบดิฉันก่อนนะคะคุณอย่าพิมพ์มากนะคะครูจะมองไม่เห็นครูจะเล่นไปด้วยนะคะครูจะเล่นด้วย เล่นกับห้องเมื่อกี้ครูจะบอกว่าครูได้คนที่ห้าเนี่ย <laughs> มีคนไม่บิงเลยก็มีนะคะคุณขาคุณอย่าชะล่าใจนะคะ
เลขอะไรคะไม่ดีเลย
อะไรคะ
เลขอะไรคะไม่ดีเลยเดี๋ยวต้องเลือก
ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าเราจะต้องมาสุ่มเปิดคำในนี้อยู่ดีค่ะ ใช่ไหมเพราะว่า คำไหนมันเปิดก่อนมันก็มีโอกาสที่เราจะกาได้ก่อนนะคะวิธีการกาเนี่ยถ้านักเรียนจริงๆนักเรียนเปิดกลับไปกลับมาก็ได้นะคะในมือถือเปิดมามาดูหน้าครูสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็กลับมาที่การกากบาทเนี่ยเราจิ้มไปที่คำศัพท์นั้นมันก็จะขึ้นกากบาทเลยแต่ถ้าเราอุ๊ย มือลั่นไม่ได้ตั้งใจคำนี้ไม่มีแล้วก็กดจิ้มอีกครั้งมันก็จะหายไปนะคะถ้าใครบิงแล้วเนี่ยให้นักเรียนแคป บ้าเกศรีครูไม่เคยพึ่งดวงหรอกนะเรามันความสามารถล้วนๆเกศรีเราไม่ได้พึ่งดวง <laughs> อ่ะนิดหน่อยนิดหน่อยเกศรีแล้วอย่าว่าวันนี้มันหวยออกด้วยนะเกศรีนะคะวันนี้มันหวยออกด้วยเหมาะมากกับสถานการณ์เสี่ยง ลูกบอลของเราในวันนี้นะคะอ่ามาดู เราจะพอใครบิงแล้วเนี่ยให้เรียนแคปมาแคปมาแล้วก็ส่งมานะคะแคปมาแล้วก็ส่งมาในไลน์นะคะว่าใครเป็นคนบิงคนแรกเดี๋ยวจะบอกนะคะว่า ลำดับที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ที่บิงตั้งแต่คนแรกถึงคนที่เท่าไหร่ได้คะแนนเต็มนะคะมาพึ่งดวงกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต่างกันหรอกอยู่แค่สี่กับห้าอยู่นี่แหละนะคะอ่ามาดูแต่ทุกคนจะต้องมีหลักฐานว่าทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้แคปกระดานส่งตอนเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่ง ไอ้ส้วมโรมันใครคือส้วมโรมันชักโครกใครคือชักโครก นี่นี่ที่โกงที่โกงเกินไปเขายังไม่ได้เริ่มเล่นเลย นะคะดิฉันยังไม่ได้เขียนสักคำนะคะครูจะเขียนคำไว้ด้วยว่า
ตัดสิทธิ์เลยครับครูตัดสิทธิ์เลย
อะไรนะ
ตัดที่ส้วมลงมาเลย
เออตัดสิทธิ์เลยนะคะคุณได้ศูนย์นะคะคุณได้สิทธิ์ศูนย์เดี๋ยวนี้นะคะอาเตรียมตัว เราจะทำกิจกรรมเป็นแบบนี้นะคะเพื่อเก็บคะแนนจะได้ ไม่ต้องขีดเขียนอะไรมากมายนะคะอ่าเตรียมตัวนะคะตัวแรกเอาคำว่าอะไร เฮ้ยไม่ใช่เอาตัวอักษรอะไรคำว่าอะไรอะไรของครูอะอะมอม้า อะมอม้าในนี้จะมีความหมายให้ช่วยกันบอกคำศัพท์นะคะ อ่าส่วนของเนื้อไม้ซึ่งมีสีดำหรือสีดำนักเรียนคิดว่าอะไร
กฤษณะกฤษณะ
อ่ากฤษณาหรือกฤษณะนะคะของครูไม่มีเลยอะครูไม่น่าเลือกอันนี้เลยครูน้อยใจตั้งแต่อันแรกใครเป็นคนบอกมอม้าถือว่าเราดวงไม่สมพงษ์กันนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งส่งมานะคะมันไม่มีทางที่จะบิงได้เพราะมันเพิ่งข้อแรกวิธีการตอบอ่ะนักเรียนดูตัวหนังสือเล็กๆข้างล่างตรงนี้นะคะอ่าคำว่า กันหา อ่ากันหากับกฤษณะ เอ้ยกฤษณากับกันหานะคะถ้าใครมีสองคำนี้สามารถตอบได้ทั้งสองคำเลยนะคะถือว่าคุณดวงดีไปนะคะคุณก็จะได้ไปทั้งสองช่องเลยนะคะเห็นไหมกฤษณาไอ้กฤษณา กฤษณากับกันหานะคะใครมีสองช่องก็กาไปเลยส่วนครูไม่มีสักช่องครูไม่ต้องกานะคะใครไม่มีไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะนะคะเรารอดูชะตากรรมของเรานะคะเราต้องเชื่อในดวงของเราว่าเรากระดานที่เราจิ้มขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไง นะคะ อ่าตัวอะไรต่อ
นอหนูค่ะ
ปอปลาครับ อ่านอนหนูได้ยินเสียงนอนหนูคนแรกนะคะเราได้ยินเสียงเจ้าแก้วของใครเราก็จะเลือกเจ้าแก้วนั้นนะคะนอนหนู ส่วนแบ่งส่วนของปีที่แบ่งออกตามภูมิภาคมีสามช่วงฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนคือคำศัพท์คำว่าอะไร นะ อ่าของครูมีของครูมีครูจะบอกว่าของครูมีนะคะพอมีแล้วก็จะแบบย้ำๆหน่อยนะคะ <laughs> อ่าคำว่าอะไรมันมีคำศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในนั้นความหมายอยู่แล้ว
ไม่ดูค่ะ
อ่าฤดูกับ อะไรฤดูกับอุตุ อ่าครูมีคำว่าฤดูครูก็กาแค่ฤดูนะคะอุตุครูไม่มีครูก็ไม่กานะคะอ่า เรียบร้อย อ่าต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะตัว
จอจานครับ
จอจานอย่างรวดเร็วนะคะคุณทำปากค้างไว้แน่เลยนะคะจอจานความประพฤติกิริยาที่ควรประพฤติ คำว่าอะไร อ่าคำว่า คำว่ากิริยาไม่มีนะในนี้คำว่าจริยากับจัญญานะคะจริยากับจัญญาเราจะเฉลยกันอย่างรวดเร็วนะคะจริยา นะคะจริยาใครมีบ้างแอบดูของตัวเองก่อนนะคะ ครูเพิ่งได้คำเดียวเองค่ะครูรู้สึกน้อยใจและครูดวงไม่สมพงษ์กับห้องเรานะคะ อ่ะหนูว่าวันนี้หนูมีโชคครูบอกเลยว่าอย่าเพิ่งโอ้อวดมากนะคะปริชยาเราอาจจะเขินอายได้นะคะในตอนสุดท้ายอ่ะต่อไป
ขอไข่ครับ
อะไรนะ
ขอไข่ครับ
ครูยังไม่ได้เปิดเลยนะคะขอไข่ ดวงตาหรือตาคือคำว่าอะไรคะ อ่ะดวงตาหรือคำว่าตา อ่ะจักขุจักขุเป็นบาลีจักสุเป็นสันสกฤตนะคะสองคำ จักขุกับจักสุนะคะ อ่ะครูมีครูมีอ่ะครูดวงสมพงษ์กับ อ่ะครูดวงสมพงษ์กับใครนะเมื่อกี้ที่บอกจินภัทร
ชินภัทรครับ
อ่ะจินภัทรเราดวงสมพงษ์กันแล้วนะคะคุณเลือกที่ครูมีแต่แล้วคุณมีไหมคะคุณจินภัทรคะ
นี่ครับ
<laughs> อ่านี่นะครูดึงขึ้นคำศัพท์ให้จักขุกับจักสุนะคะจักสุนะคะ
ครูคะ
ว่า
ทหารครับ
ครู ครูเปิดครูย้อนไปข้อแรกหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ให้หนูจะเอาคำว่าอะไร
เอ่อข้อแรกอะค่ะที่คำว่ากิษกิษณะอะค่ะ
กิษกิษณากับกันหา
มันต้องเป็นนอนเนนสระอาหรือนอนเนนสระอาค่ะ
กิษณา นะมันมีแค่คำเดียวค่ะกิษณากับกันหา นอนเนนสระอาค่ะ กิษณะไม่มีนะคะคำศั นั้นคงไม่ได้ใส่มา ให้ครูพิมพ์ย้อนหลังให้นะคะ
แล้วกันหาล่ะคะ
กันหาเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์ให้ อ่าเห็นหรือยังในแชทครูพิมพ์ไปแล้วกันหากับกฤษณาค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้าได้เลยจ้าเมื่อกี้อะไรนะคะทหารเนาะความจำดีเลยนะเนี่ยนี่ชื่นชมตัวเองต้องชื่นชมตัวเองหน่อย อ่าทอทหารนะคะ เพื่อนพูดออกมาเมื่อกี้ อ่ากลางคืนอะไรคะกลางคืน ผีค่ะ
โรตี
อะไรนะ
ราตรีราตรี
ราตรีค่ะราตรีกับอะไรโรตีไม่มีค่ะคุณเกศศิรีคุณหิวนะคะอาการแบบนี้อ่ารัตติ รัตติรัตติกานะคะถ้ารัตติกาเป็นสมาสนะคะแต่ถ้าเป็นบาลีเฉยๆเนี่ยรัตติอยู่นะคะราตรีกับรัตติขออนุญาตแอบดูของตัวเองค่ะ เราดวงสมพงษ์
ครูครับถ้ามีสองตัวครับ
ถ้ามีสองตัวก็กาสองตัวเลยค่ะเนี่ยครูก็มีสองตัวนี่โอ้อวดนี่นะคะเรื่องสามหมดเวลาอย่าอวดนานนะคะครูก็มีสองตัวเหมือนกันนะคะอุ้ยเราดวงสมพงษ์กันมากเลยเนี่ยใครเนี่ย ใครคะใครเลือกข้อนี้ ใครเลือกข้อนี้คะ อุ้ยดิฉันขอบพระคุณคุณค่ะ
ครูเรื่องของครูเวลานักเรียนไปไม่หรอกค่ะครูแค่แค่หนึ่งเรื่องครูใส่สมพงษ์เลย
อ่ะข้อต่อไป นะเรานี่เรานะคะต่อไปอ่าต่อไปค่ะเพื่อไม่เสียเวลา
ต่อเต่าครับ
ตอเต่านะคะตอเต่าตื่นตูมหรือเปล่านะคะดิฉันได้ไปสี่ช่องแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่เรียงกันเลย นะคะกลางหรือปานกลางคำว่าอะไร อ่ามัธยมหรือ มัชชิมนะคะหรือมัชชิมานะคะ อ่าดูคำข้างล่างนะคะเล็กๆเราอย่าใส่ใหญ่นะคะเปลืองพื้นที่ อ่ากับมัธยม อ่ามีหรือเปล่าไหนมาดูซิ อ่ะหมดแล้วเราหมดบุญต่อกันแล้วนะคะไม่มีเลยนะคะสักอันหนึ่งนะคะ หมดแล้วนะคะบุญของดิฉันเมื่อกี้ฟาดไปสอง <laughs> อ่าต่อไปค่ะใครไม่ทันบอกได้นะคะ
ครูครับไม่ทันครับ
คุณไม่ทันตรงไหนคะคุณพานุ
อันเมื่อกี้ครับฟังครูพูดไม่ทันครับ
นี่ไงคะเล็กๆเห็นไหมคะมัชชิมหรือมัธยม นะคะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยอ้าวใครส่งอะไรมาคุณอย่ามั่วอ้าวคุณคุณคุณเอสใครคือคุณตัวเอสเนี่ยคุณพิมพ์ชื่อมาสิคะเขาบิงแล้วค่ะ เป๊ะมากไม่น่าเชื่อยืนหนึ่งเบญญา เบญญาปกติไม่พูดไม่จาวันนี้มาอันดับหนึ่งเลย เบญญาน่ากลัวนะคะทุกคน เบญญา เบญญามาแล้วนะคะคนแรกของห้องเรามาแล้วนะคะทุกคนมามืดมากๆค่ะอ่ะต่อไปคำต่อไป ตัวอะไร มีจะมีจริยาพัทธิลาเดี๋ยวแป๊บนึงนะพัทธิลาจริยากับจัญญามีแล้วค่ะ
งองูครับ
จริยากับจัญญาไปแล้วค่ะพัทธิลา
งองูครับ
งองูอ่ะงูงูมาค่ะ อำนาจศักดิ์สิทธิ์ อำนาจศักดิ์สิทธิ์ คำว่าอะไรคะ อ่าคำว่าฤทธิ์กับอิทธินะคะถ้าเป็นสมาสก็จะเป็นอิทธิฤทธิ์นะคะในเราบูรณาการสองเรื่องนะคะเอาให้ เอาให้มิงมิงกันไปเลยนะคะ มิงมิงคืออะไรนักเรียนบอกกูเข้าใจคนเดียวก็พอค่ะนักเรียนไม่ต้องเข้าใจด้วยก็ได้นะคะอิทธิกับฤทธิ์นะคะไปแอบดูซิ ไม่มีแล้วค่ะดิฉันน้อยใจแล้วนะคะ อ่ะ
จอเชือจอเชือครับจอเชือ
บิงคะอะไรคือจะบิงจะบิงจะบิงหรือจะบิงหรือบิง คุณใช้ภาษาวัยรุ่นเหรอคะหรืออะไร จริงจริงจริงอ่ะจะบิงอ่ะโอเคจะบิงก็จะบิงนะคะแค่จะค่ะก็ถือว่ายังไม่บิงคุณอย่ามาทำเป็นขู่ดิฉันนะคะอ่ะมาต่อไป
จอเชือครับ
อะไรเชื่อ
จอเชือ
ชอชื่อเนาะอ่ะชนชั้นในสังคมฮินดูแบ่งออกเป็นสี่วรรณะชัดเจนอยู่แล้วในนี้ คำว่า ไม่มีคำว่าพราหมณ์ค่ะ
วันนะ
มีคำว่า อ่าวันนะนักเรียนดูคำว่าวันนะนะคะวันนะมันอ่านมันทั้งสองทั้งสองภาษามันอ่านเหมือนกันเลยนะคะแต่เขียนไม่เหมือนกันอ่ามีวันแบบนอหนูสะกดนะคะกับวันรอหัน อ่านักเรียนดูคำนะคะคำของครูอยู่ข้างล่างมันก็จะใหญ่มากนะคะ เห็นไหมวัน อ่ะ วันนะไม่มีค่ะของครูไม่มี นะอุ้ยครูเหลืออีกหนึ่งอันนี่นะครูเหลืออีกหนึ่งนะคะครูเหลืออีกหนึ่งถ้าครูชนะหนึ่งในห้าเนี่ยครูบิงหนึ่งในห้านักเรียนจะต้องได้การบ้านนะคะวันนี้เพราะว่าถือว่าครูเป็นผู้
ไม่นะ
<laughs> อ่าต่อไปค่ะ
ข้อไก่ครับ
กอไก่ นะคะเงียบไม่ใช่ปัญหาคืออะไรเกศิรีคุณคุณดูอ่อนแอนะคะวันนี้ปลาอะไรที่แปลว่าปลา ปลา
มัจฉา
มัชชาค่ะ
อ่ามัจฉาคุณมั่นใจมากนะคะไม่เคยมีข้อไหนที่คุณตอบได้ มัจฉากับมัสยา อ่ามัจฉากับมัสยา มัจฉาชีพนั่นเกศิรีค่ะ ปลานะคะ
มัจฉา
อ่าเพื่อนบอกมาจากอ้าวมาอีกแล้วค่ะใครบิงบิงบิงอะไรไม่บิง ไม่บิงใครใครส่งบอกว่าบิงอะไรเนี่ยไม่ใช่
ครูมันไม่วิ่งตรงไหนอะมันเอียงเรียงกันอะ
มันเอียงเรียงกันคืออะไรเอียงเรียง
มันเอียงอะค่ะมันเอียงเป็นมุมเฉียงเรียงกันอะค่ะ
ไม่น่าเป็นนะ
เขาเรียกว่าบิงโกครับครู
อืม
อ๋อมันเฉียงอ่ะโอเคเพราะว่าครูมองในแบบแบบเมื่อกี้อ่ะคุณได้อันดับสองค่ะดิฉันยอมแพ้คุณก็ได้ค่ะแต่ว่าดิฉันก็จะเหลืออยู่แค่คำเดียวนะคะก็ครูผิด
ตกเลย
นะคะ ไม่ใช่ครูดูผิดของครูไม่ใช่เหลืออันเดียวเหลือตั้งสองเนี่ยโถเอ้ยอะไรนะคอควาย
ข้อควาย ข้อควายครับ
อ่ะคุณหลอกด่าดิฉันหรือเปล่า
ไปต่อยชีวิตนี่มันอะไรเนี่ยตายไว้น้องพี่
สาวรุ่นหรือสาวน้อย สาวรุ่นหรือสาวน้อย อะไร สาวรุ่นหรือสาวน้อย
ผู้สาว ผู้สาว กัญญา
เองค่ะความหมายนี้นะคะกัญญากับกัญญานะคะกัญญาแบบยอหญิงกับนอหนูนะคะ กัญญาสองกันยานี้นะคะอ่าเพื่อนเริ่มส่งกันมาเยอะแยะแล้วนะคะตอนนี้ อ่าดิฉันเหลืออันเดียวจริงๆแล้วนะคะทีนี้
ครับผมจะบิงสามที่แล้วแต่ก็ไม่บิงสักทีฮะ
อ่าแสดงว่าคุณดวงยังไม่ค่อยมีนะคะอ่าคุณอย่าคุณที่ส่งมาเนี่ยคุณอย่าลืมแจ้งชื่อนะคะ
ยังบิงครับ
ขณะนี้บิงไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าแย่เลย
หกเจ็ดเลยเหรอดิฉันเลยไม่ได้ให้การบ้านเลยแปดแล้วเนี่ยคุณกระหน่ำเหลือเกินดิฉันบอกถ้าดิฉันกินหนึ่งในห้าเนี่ย
แฮะ
กระหน่ำมาแปดเลยนะคะเกินหน้าเกินตานะคะอ่ามาดูต่อไป กัญญากับกัญญากาไปหรือยัง
ครับเอาอย่าง
เอซีดีถ้าหนูหลุดหนูก็กดเข้าไปลิงก์อันเดิมนะคะใครหลุดก็กดไปที่ลิงก์อันเดิมแต่หนูต้องจำให้ได้ว่า
ใช่ไปจะทำได้วะ
คำว่าอะไรไปบ้างแล้วลิงก์เดิมคืออะไรก็คือตัวเลขไง งงไหม
เอาเจ้าหญิงครับผม
อ่าแล้วหนูกดเลขอะไรไปอย่างของครูเนี่ยครูอันที่สิบสามครูก็ลิงก์ที่สิบสาม นะที่ครูบอกว่ามันมีสามสิบลิงก์เห็นไหมตายแน่เอซีดีมันหาไม่เจอแหละ อันไหนตัวไหน
เจ้าหญิงครับ
ยอหญิงเกศรีตายแล้วแสดงว่าเกศรีเนี่ยรีบจิ้มมากเลยที่ไม่ได้ดูว่าตัวเองจะเลือกเลขอะไรแน่เลย
ผู้หญิง
อ่ะครู่ครั้งคราว เวลาสมัย
ขนาด
ขณะกับกัสนะนะคะขณะ
บ้าเลยก็จะกดตั้งนานแล้วโอ้น่าจะเลือกตั้งนานเลยโอ้ยมาได้บิง
บิงแล้วเหรอจินภัทรเธอบิงแล้วเหรอ
ครับบิงแล้วผมเล็งตั้งนานแล้วว่าจะเลือกยอหญิงแต่ก็ไม่เลือกสักทีให้ตายสิ
อ่าแสดงว่าคุณ บุญคุณเพิ่งจะมาคุณอย่าส่งช้านะคะตอนนี้เพื่อนกระหน่ำส่งมาแล้วนะคะคุณจะได้เป็นอันดับล่างๆนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ
อ่ะ
บิง
ออกไม่ได้เออใครมันเอาลายมาบังกาบาทวะเนี่ย
<laughs> คุณอย่าโวยวายสิคะเกศิรีหนูเจอหรือยัง
ยังค่ะ ก็เหลือแต่คนโชคร้ายสินะครับ
นี่เธอว่าครูเหรอครูก็ยังไม่บิงนะเธอว่าครูนะครูมีความ
แล้วกู
อ่าต่อไปค่ะแล้วอย่าเพิ่งหลุดมันเหลืออีกตั้งเยอะตัวอะไร
ช้าง
อาชอช้าง อายุของโลกตั้งแต่เมื่อพระพรหมสร้างเสร็จจนถึงเวลาที่ไฟประลัยกัลป์มาล้างโลกมันมีคำอยู่ในนี้ด้วย คำว่า
กัน
คำว่ากับกับกับกันนะคะกับกับกันอ่ากับกับกันกับและกันดีกว่าใช้คำนี้นะคะกับและกันดูซิของตัวเองมีหรือเปล่า อ่าตอนนี้ครูจะบิงอยู่ประมาณสามช่องนะคะก็ยังไม่บิงเลยนะคะ อ่าคนที่บิงก็ส่งมาเรื่อยๆนะคะจะบิงอีกแล้วกิติกรบอกจะบิงนะคะคำว่าจะไม่มีอยู่จริงนะคะอ่าตัวอะไรคะ
ระฆัง
อ่าขอระฆังเสียงแบบเสียงดูเพราะพอใจมากนะคะตอนนี้ขอระฆัง <laughs> อ่ามาค่ะ นางฟ้าขอบคุณที่ชมนะคะขอบคุณที่ชมค่ะ คิดเองนะคะนี่เขาเรียกว่าคิดไปเองอ่ามาดูมีคำว่า อัชรากับอัปสรา อ่าครูบิงแล้วนะคะครูบิงแล้วนะคะตอนนี้ดิฉันจะแคปไปอวดบ้างนะคะอัปสรากับอัชรานะคะ อ่าขออวดบ้างนะคะ อ่าอัชรานะคะอัชรา
ครูคะมีคำว่ากลับไหมคะ
กับอัชรา
มีมีคำว่ากลับ
มีกับมีคำว่ากลับค่ะมีคำว่ากลับ เจซีรีเจซีรีมาแล้วเจซีรีบอกฉันไม่น่าหลุดหายไปเลย เจซีรี เจซีรีเขาจะมาทวงบัลลังก์แล้วนะคะมีใครยังไม่บิงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย มีใครยังไม่บิงบ้างจะบิงอีกไหมกิติกร อาคาราวิทบอกแกครบทุกช่องแล้ว วนรอบหนึ่งคืออะไรวนรอบหนึ่งเฮ้ยสี่มุมก็ได้นี่นักเรียนถ้าใครครบสี่มุมนะก็ถือว่าบิงเหมือนกันนะ ใช่ไหม กลับ
แล้ว
ไม่กลับไม่นานกลับเพิ่งก่อนก่อนนางฟ้าเนี่ยก่อนหน้านี้อันเดียวเองคำว่ากลับเนี่ยก็ไม่หันอากาศปอปาเนี่ยนะคะก่อนหน้านางฟ้าแป๊บเดียวเองก่อนหน้านางฟ้าอันหนึ่ง กลับกับกันนะคะอ่าต่อไปตัวอะไร
ปลาครับปอปลา
อ่าปอปาคุณรีบมากนะคะ ปอปาความจริงความจริงใจความจริงความจริงใจนั่น true แท้ true เหรอคุณเล่นเกินไปนะคะคุณเกศศิรีคุณเลยยังไม่ดิ่งนะคะเพราะตอนนี้ดิฉันเหน็บกินแล้วนะคะทุกคนดิฉันนั่งนาน อ่าคำว่า สัจจะกับคำว่าสัตว์นะคะสัจจะกับคำว่าสัตว์นะคะคำนี้นะคะสัจจะ สัตว์ที่หมายถึงซื่อสัตย์นะคะ อ่า นี่นะคะยังไม่บิงกันอีกเหรอคะทุกคนค่ะอ่าต่อไปตัวอะไร ตัวอะไรจะบอกว่าพอพานกับพอสำเภานะมันน่าจะซ้ำมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่าพอพึ่ง เดี๋ยวดูซิเมื่อกี้ใครพิมพ์มา อ่าพอพึ่ง อ่าคำว่าปลา คำว่าปลาไม่ไปแล้วนี่หรือยัง ไปปลาไปยังเออปลามันไปแล้วแสดงว่ามันซ้ำกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไป นะคะอ่าเอาตัวอะไรเมื่อกี้เห็นบอกสอสิงสอสิงได้ยินเสียงใครไม่รู้ คำว่าอะไรคะเอาสอสิงนั่นแหละอ่ะ
หมอผี
น้ำทิพย์หรือเป็นที่ยั่งยืน น้ำทิพย์เป็นที่ยั่งยืน อมตะอมตะกับอมฤตนะคะอมตะ กับอมฤต นะคะอมตะกับอมฤตศิลภพเพิ่งจะบิงนะคะบอกว่าสิงนะคะเขาไม่ได้บิงนะคะเขาสิงนะคะเขาสิงเลยใครจะบิงก็บิงแต่ศิลภพจะสิงนะคะ เกศิรีบิงหรือยัง ยังนะคะหมดแล้วนะคะบิงแล้วค่ะจริงหรือเปล่า อ่ะ สุดท้ายแล้วเอ้ยไม่ใช่สุดท้ายสิ อ่ะขอถุงนะคะต่อเลย พอพาน พอพานคำว่าวัว วัว วัวคือ อุสุภะนะคะอุสุภะกับพฤษภนะคะพฤษภ อ่ะพฤษภ มีใครยังไม่บิงไหมเนี่ยเอาดีๆถ้าบิงครบแล้วเราจะได้พอเหลืออยู่สองตัว ใช่พฤษภกาสอนอีกุญชรยังกดกงทัวทวนเสน่ห์คง ใช่ไหมอ่ะ อ่ะพอแล้วเพื่อนบอกนะคะแสดงว่าครบถ้วนแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไล่